เว็บสวยแล้วแต่จะให้ผู้ใช้ตอบโต้ได้ก็ต้องมีฟอร์มกรอกข้อมูลนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ ZlIOdevWork From Zero to Z เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสร้างฟอร์มกรอกข้อมูลอย่างง่ายๆกันนะคะ บนเว็บ เช่นพวกชื่อนามสกุลข้อความอายุ พร้อมให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลได้จริงเลยเนาะ ขั้นแรกนะคะ ให้เพื่อนๆไปที่โฟลเดอร์ที่ตัวเองต้องการเซฟงานนะคะ อย่างของเราเราจะทำตรงเดสก์ท็อปเนาะ ให้กดคลิกขวาเมาส์นะคะ เมาส์ขวา แล้วก็กดเลือกคำว่า new แล้วก็จะมีคำว่าโฟลเดอร์อย่างนี้นะ มันเราก็จะได้โฟลเดอร์มานะคะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะในสำหรับโปรเจกต์ตัวเอง อันนี้เราจะสร้างเป็นฟอร์มนะคะสำหรับลูกค้าก็ my form customer แล้วกันเนาะอ่าโอเค จากนั้นเพื่อนๆกดดูนะคะ ข้างในก็จะไม่มีอะไรเนาะว่างเปล่า ให้เพื่อนๆกดเข้า Visual Studio Code นะคะ เข้าโปรแกรมมันก็จะเป็นหน้าเปล่าๆอย่างนี้เนาะ ให้เพื่อนๆเลือกไฟล์ จากนั้นตามด้วยคำว่า Open Folder แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้นี้นะคะ เมื่อกี้ My Form Customer เนาะ อ่ะก็จะไม่มีอะไรข้างในนะคะ เราก็ select folder ไปนะ อ่ะโอเค ทีนี้เราก็จะได้อันที่ว่างเปล่าอย่างนี้ ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกที่ไฟล์เหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะสร้างไฟล์ HTML จากนั้นตามคำว่าด้วยคำว่า new file อ่ะเอาค้าง new file อ่าแล้วตามด้วย text file นะ โอเค เราก็จะอันไอตัว welcome ก็ปิดปิดไปเนาะ แล้วก็ด้านข้างก็ย่อๆไปเลยเราก็จะได้ untitled มาหนึ่งนะคะ มันแต่มันก็ยังไม่มีนามสกุลอะไรเนาะ ให้เรากดที่ไฟล์ครั้งหนึ่งแล้วตามด้วยคำว่า save แล้วก็ save ไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ก็คือ desktop แล้วก็ my form customer นะคะ ให้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็เราก็จะใส่เป็น customer detail เวลาตั้งชื่อนะคะ ให้ใช้เป็น underscore เป็นหลักนะคะ อย่าใช้อย่างนี้เนาะ อย่างนี้อ่าให้นี่ underscore เป็นหลักนะคะ customer detail ตามด้วยเลือกชื่อไฟล์นะคะ เราก็จะเลือกชื่อไฟล์ว่า HTML นะนะไฟล์นามสกุล HTML นะเราก็จะได้ไฟล์ HTML มาหนึ่งอันนะคะ ตรงด้านข้างเราก็เลือกตรงคำว่า explorer นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นว่าเรามีไฟล์อะไรบ้างในโฟลเดอร์นี้ค่ะจากนั้นให้พิมพ์คำว่า HTML อ่ามันก็จะขึ้นว่า colon ห้าอย่างนี้นะอ่าเรากดเลือกปุ๊บเรามันก็จะขึ้นสำเร็จรูปมาอย่างนี้ให้เลยเนาะ กด save หนึ่งที และตามด้วยเปลี่ยนชื่อว่าเปลี่ยนชื่อตรง title ของเรานะคะ เราก็จะเป็น form customer นะคะกด save ทีหนึ่งทีนี้ให้ไปที่โฟลเดอร์ของเรานะคะ แล้วกดดับเบิลคลิกตรงไฟล์ HTML ที่เราสร้างเมื่อกี้นี้นะอ่ะเราก็จะได้หน้าเปล่าๆอย่างนี้มาเลย จากนั้นให้เพื่อนๆอลองดูนะคะไอ้ตรงคำว่า title นี้เราตั้งว่า form customer ใช่ไหมด้านบนก็เป็น form customer แหละโอเค